มีคลิปหวาดเสียวฮะคุณแม่บุ้งใบหยกฮะภรรยาสุดที่รักของคุณเวฟสาริน
ค่ะ ค่ะ
โพสต์คลิปหวาดเสียวลงฮะเป็นนาทีชีวิตฮะที่เกิดขึ้นกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปดูกันหน่อยฮะว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ เห็นไหมฮะที่วงกลมสีแดงๆอะฮะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่บุ้งเนี่ยต้องบอกว่ามือไวมากเหมือนมีตาหลังนะฮะโอ้ยถ้าคว้าไม่ทันนะฮะเสาไฟนี่นะฮะที่เอาใช้ในการไลฟ์นี่นะฮะฟาดใส่น้องอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นคลิปนี่ฮะที่เราจะเห็นครับน้องบุญนะฮะน้องบุญก็กำลังขับรถเด็กเล่นบริเวณลานจอดรถครับก็มีคุณแม่บุ้งเนี่ยนะฮะก็ช่วยประคองไปตามทางแต่ดูเหมือนนะเหตุการณ์ไม่น่ามีอะไรที่เป็นอันตรายแต่ว่าจู่ๆฮะนี่ฮะ
อาจังหวะ อืม
รถที่น้องบุญขับไปเกี่ยวสายไฟของเสาไฟที่ใช้ในการไลฟ์นี่นะฮะแล้วมันค่อยๆล้มลงมาฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพนะ แม่บุ้งอ่ะ ไม่มีตาหลังนะแต่เหมือนจะรู้ได้ไงเฮ้ยมันมีอะไรผ่านแวบไปอย่างเงี้ย
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณความเป็นนี่นี่นี่มือจับแบบนี้เลยทันทีเลยเนี่ยถ้าจับไม่ทันนะฮะเสาไฟนี่ฮะต้องล้มใส่น้องอย่างแน่นอนนะครับโชคดีฮะที่แม่บุ้งมือไวนะฮะ
ค่ะ
จับหรือว่ารับเสาไฟไว้ได้ทันนะครับเรียกว่าสัญชาตญาณคุณแม่มาเต็มๆเพราะถ้าไม่รับไว้บอกเลยฮะ หัวของน้องบุญนี่นะตามลำตัวเนี่ยต้องได้รับบาดเจ็บนะครับหลังเหตุการณ์นะฮะแม่บุ้งก็รีบเข้าไปดูแลสภาพจิตใจของน้องบุญก็ถามว่าเออน้องบุญลูกเป็นไรหรือเปล่านะฮะเบื้องต้นเช็คแล้วไม่เป็นอะไรนะฮะน้องบุญก็ขับรถเล่นต่อไปนะครับโดยคุณแม่บุ้งก็โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าเกือบแตกแล้วนะฮะ เกือบแตกแล้วหนึ่งนะฮะหลังโพสต์คลิปไปเพื่อนๆคนบันเทิงรวมถึงแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากครับแล้วก็ชื่นชมว่าแม่บุ้งเนี่ยมือไวมากเหมือนมีตาหลังตาทิพย์นะครับแล้วแคปชั่นที่บอกว่าเกือบแตกแล้วหนึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้าโดนเนี่ยหัวแตกแน่นอนนะฮะอ่าก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยก็แล้วกันนะฮะ
อืม หัวแตกได้เออ คือเตือนไปยังผู้ปกครองแล้วกันว่าใครที่มีลูกๆที่บ้านยังมีลูกเล็กนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้อยู่บ้านกันนะคะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังกัน
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ